ตะลึง พบมัมมี่ในท่อน้ำ ไฟช็อตจนแห้งเกรียม พบซากมัมมี่ในท่อระบายน้ำที่ทูซอนรัฐแอริโซนาเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากเหตุการณ์กระแสไฟฟ้าขัดข้องในด้านตะวันออกในวันอาทิตย์ พนักงานกรมไฟฟ้าเมืองทูซอนได้เข้าไปตรวจหาสาเหตุในท่อระบายน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยมเอมิลี่เกรย์เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม แต่ทีมงานกลับต้องตกตะลึงเมื่อได้พบซากของชายวัย ห้าสิบเอ็ด ปีตามข้อมูลบัตรประชาชนที่ตรวจพบ โดยซากศพติดอยู่ใต้กล่องไฟฟ้าแรงสูง จากรายงานชันสูตรศพพบว่าชายคนนี้เสียชีวิตมาแล้วหนึ่งปี เนื่องจากถูกไฟช็อตจนแห้งเกรียมในขณะที่เขากำลังพยายามที่จะตัดสายไฟ สภาพศพมัมมี่อยู่ใกล้กับบันไดในท่อระบายน้ำ โดยในมือของเขายังถือกรรไกรตัดสายไฟ และพบลวดทองแดงบริเวณใกล้เคียง พนักงานสืบสวนไม่ได้ระบุว่าเขาเสียชีวิตในขณะที่พยายามจะขโมยสายไฟหรือไม่